สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่ามันจะดูชิวแลือเกินฉากไม่เป็นทางการนะคะเนื่องจากว่าเราอาจจะเจอคลิปกันที่เป็นทางการอะไรเยอะแยะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบสบายๆนะฮะแต่ว่าคงคงยังไม่พูดคาหยาบเนาะเดี๋ยวเกรงใจเกรงใจแบวนนะคะก็จริงๆแล้วมีเพลงด้วยนะขออนุญาตเปิดเพลงไปด้วยคือจริงปกติเบื้องหลังเวลาทํางานก็เปิดเพลงจ๊ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วน่าจะมีคนเห็นหลายๆคนแนละะ้วค่ะว่าตาได้เครื่องสำอางจาก Golden Rose มาซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตาเคยรีวิวไปเรื่องลิปเขาไปยังไม่ครบทุกรุ่นแต่ว่าก็เป็นรุ่นตัวที่แบบเป็นแมทเป็นอะไรที่เราชอบเลยอย่างลิปไลเนอร์ลิปเพนซิลลิปสติกที่เป็นปลอกแดงนะคะก็ทีนี้เขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ย ยูใช้เหรอเลยก็เลยก็เลยส่งมาให้เพิ่มเติมนะคะก็ต้องขอบคุณ Golden Rose ด้วยนะคะก็เขาส่งมาให้เยอะมากอะก็น่าจะมีคนได้เห็นเป็นการพรีวิวเล็กๆในในเอ่อวิดีโอแล้วนะจ๊ะก็มีทั้งลิปแมตแบบที่เราเคยรีวิวไปนะคะที่เพิ่มมาแล้วเราสึกเล้นเราชอบก็คืออายแชโดว์สติกนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าคมทุกสีหรือเปล่าแต่ว่าเยอะแล้วก็ลิปปอกแดงนะคะอแล้วก็มีทั้งที่เขียนคิ้วนะคะมีอ่อันนี้ด้วยลิปที่เป็นวิตามินอีคือส่งมาเยอะมากขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็มีคอนซีลเลอร์มีแป้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราใช้คอนซีลเลอร์แล้วแล้วก็ลงแป้งดยที่เป็นเมดิรลอันนี้แล้วนะคะอันนี้เก็บให้กล่องให้ดูให้มันดูแบบดู คุณู้บป็คนหน่อยมที่เขียนคิ้วอะไรเงี้ยจริงๆมีสีทาเล็บด้วยนี่ทาอยู่แต่ว่าไอ้ิงบิงนี่ไม่ใช่นะแต่ไอ้สีเทาที่เป็นพื้นๆเนี่ยใช่อย่างที่เคยบอกนะคะลิปเอ้ยอยาทาเล็บก็ได้ลดดีมากเดี๋ยวพวกรีวิวสีต่างๆสวอตสีต่างๆนะคะไปดูได้ในบล็อกส่วนวันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูโดยการใช้เครือ่องสำอางที่เราได้มาอันนี้ว่าเราครีเอทลุคอะไรได้บ้างซึ่งเราจะขอตั้งชื่อลุกว่า little m e r อ a i d อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูนดีกว่าว่าอะไรยังไงกันบ้างอ๋อเดี๋ยวจะถามเรื่องรองพื้นที่ใช้วันนี้นะคะวันนี้ใช้รองพื้นของ innisfree In <laughs> พูดติดค่ะ i n น i s f r e e นะคะก็เป็นรองแวร์นะคะแล้วก็คอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งอย่างที่บอกคอนซีลเลอร์เป็นตัวนี้นะคะเป็นที่เป็นสติ๊กคอนซีลเลอร์นะคะ คอนเซอร์ตัวนี้ดีและใช้บ่อยดีที่หมายความว่าคุณใช้แต่แท่งเลยนะไม่ต้องใช้แปรงคือเอาแท่งอ่ะอันนี้เป็นสิวมองข้าไปก่อนนูนมากแรงมากเอาคอนเซรเลอร์ลงจากแท่งเลยแล้วเอานิ้วเกลียวเบาๆพอมันไม่จําเป็นต้องใช้แปรงหรือขยี้ซ้ำเนื่องจากว่าเนื้อมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเหตุผลที่ชอบใช้บ่อยมากๆเพราะสี มันค่อนข้างตรงกับรองพื้นที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ทุกๆยี่ห้อนะคะคือตาเป็นคนที่ใช้รองพื้นค่อนข้างสีเข้มนิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยตาจะใช้สีศูนย์สามอันนี้เลยจะค่อนข้างตรงพอสมควรแล้วก็ไม่ลอยไม่มีปัญหาเลยนั้นเลยชอบมากนะคะส่วนแป้งปกปิดได้พอสมควรทีเดียวเป็นมินเนอรัลนะจ๊ะอืมก็จะบางบเบาๆหน่อยนะเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะ ยาวนานโอเคก่อนที่จะไปเริ่มแต่งตานะคะเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ๆว่าใส่คอนแทคเลนส์ของอะไรนะคะใส่สวิตตี้เลนส์นะคะสีเขียวนะคะรุ่นละมุนนะคะไปตามหากันเอาอีกเดอ้อโ o l o ด้นโ s ส Eyeshadow Crayon นะคะสี08มันจอกม่วงๆนิดนึง เราก็ใช้นิว้วเกรียๆๆ,ๆๆหน่อยวันนี้เราจะใช้พาเลตอันนี้ Golden Rose Selective นะคะ Color Eye Shadow เอ,อ่อตลับ Number 0ูนมใช้สีอันนี้น่าจะสีชมพูอันนี้เดือ้อสีฟ้าแซ่บเนะ่ย คือพอเราลงยแชโดสติ๊กไปแล้วเนี่ยยแชโดที่เราลงอะ่ะไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะเลยมันเลยเป็นอะไรที่ดีงามมุกมกทำให้มันเลยฉันพับตามาหน่อยนะแกฉันจะโดนลิคข้าศิษ์เพลงไหมวะเราก็ใช้อันนี้นะคะเป็น g r e a ซ e r Eye Pencil Shimmer and Long Lasting นะคะมันจะเป็นอันนี้เบอร์103่งศมันจะเป็นออกเขียวแบบเขียววิงวิ้งอะอธิบายไม่ถูกเขียนไปเลยใต้ตาต่อมาก็ใช้พะเยนอันเดิมแหละใช้เป็นสีฟ้าอันนี้นะเมื่อกี้เราใช้สีพูนี่ใช่ไหมมาเป็นสีฟ้า โอเคก็จะได้ประมาณนี้ต่อมาใช้สีดำอันนี้เด้อคือเราเป็นคนที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้อายไลเนอร์ตลอดเวลานะเรากลับชอบการใช้อายแชโดว์บ้างนะบางทีโอเคเอาประมาณนี้พอใหญ่ๆเยอะโอเคนี่พอใช้สีน้ำตาลอันนี้นะก็กลางๆสีฟ้าเลยนะก็ ลงไปเลยนัก,กัดที่เบ้าตาชันเอ้ฉันพับตาตรงนี้ส่วนสร้างเบ้าตาแก่คุณอย่าลืมเบรนมาหน่อยเด้อแล้วก็ใช้กับตาล่างด้วยสีน้ำตาลอันเดิมเมื่อกี้นะจ๊ะโอ้ยลูกหลง โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อมาใช้อันนี้อันนี้ไงที่เราบอกว่าจริงๆแล้วมันมีกริตเตอร์นะแต่ว่าวิงมันจะไม่ใหญ่เท่าคู่ที่เป็นแท่งเล็กอันนี้จะแบบมีความละเอียดกว่านะคะอันนี้เบอร์ห้ 57. เขียนไปเลยที่หัวตาแล้วเขียนขอบตาด้านในด้วย เขียนอินเนอร์ด้านในนะคะด้วยเปสนซสีดำอายไลเนอร์ A ตัวนี้เป็นวอเตอร์พูฟสีดำปิ๊ปปีศูนย์หนึ่งแล้วก็ทีนี้เขียนตรงหัวตาด้วยนะคะใช้ตัวที่เป็นจัมโบ้เพนซิลี้นะคะเบอร์09มันจะออก ฟ้าฟ้าสิวเขียวอะไรอย่างเงี้ยทาที่ข้างใต้ตาตรงตรงช่วงนี้แล้วก็ดัดขนตาแับมาลสคาร่นสสา,รานะจ๊ะวันนี้ใช้ขนตาของบอกร์ตนะคะเบอร์ P03 และ W1 เบอร์เป็นเบอร์โปรดของเรานะ สูองส่วนขนตาล่างนะคะขนตาล่างเนี่ยถ้าใช้แบบนี้อะ่ะคือจริงๆแล้วอธิบายหรือตอบคำถามไม่ได้เลยว่าว่ามันคือเบอร์อะไรเพราะว่าเราซื้อมาจากประตูน้ำอะไรประมาณนี้แล้วก็สั่งออนไลน์มานะคะ คือนั่นแหละอธิบายไม,ไม่ไม่ได้จริงๆว่าเฮ้ยมันเบอร์อะไรแต่ว่าให้ดูรูปรูปร่างละกันมันเป็นอย่างนี้ก็ลองไปหาดูนะคะเวลาใช้ตัดแบ่งเหมือนเคยค่ะหนึ่งสองสามสี่ตัดซะแล้วค่อยติดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชุดเลจ๊ะ มาเขียนคิวกันนี่เขียนแล้วข้างนี้นะฮะก็พร้อมกับเสียงที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นเสียงแก้วโซนี้แล้ว <laughs> อ๋อลือบอกใช้อันนี้ g e n t l dream eye brow pencil อันนี้นะจ๊ะสีซ8ูนปนี่ไม่ต้องแปลกใจทำไมโฟกัสไวกว่าเดิมเพราะว่าฉันได้กล้องโซนี่อันนี้คือมาแล้ว เล้วก็คืนฉันเอาไปซ่อมนานมากได้คร่าวๆประมาณนี้นะฮะทีนี้ใช้อายแชโด์ทับ อันนี้นะคะเป็น Golden Rose Eyebrow Powder เบอร์หนึนี่พับลงไปเลยโอเคจากนั้นการจะมีคิ้วที่ไปได้มันจะต้องขัดขอบอย่างที่เคยบอกบอกกันไปแล้วหลายครัง้งต่อหลายครัง้งด้เกิน ใช้อันเดิมนะคะตัว03สามคอนซีเลเนอะแต้มลงไปจ้าแล้วก็เก็บขอบสะดูให้มันเท่ากันเด้อ ใช่ตูดีเบอร์สองนะคะมันจอกทองๆหน่อยมันจะมีกริตเตอร์ด้วยเราอยากคิ้วสีไม่เข้มมากกว่านี้ยอ้ได้คิวแล้วนะจ๊ะใช้ Golden Rose นะคะ Powder Blush Soft and Silky อันนี้สี Peach แกลชผ่านเ่นผิดนะคะเบอร์สิบนั่นนี่ปัดเลยจ้าปัดตามใจชอบนะคะทีนี้ก็ถึงขั้นตอนเช็ดติ้งนะจ๊ะใช้เฟซอิดนะคะ,ะ,คะของ t The Face s h OP ซึ่งมันนานมากแล้วแล้วก็ถ้าใครจะไปซื้อตามมันก็คงไม่มีขายแล้วนะคะที่ใช้จนแบบ เป็นหลมฉันชอบจริงจังมีเรื่องจะฟ้องทำแปลงซิกมา e สี่สิบปะที่ปัดดังตลอดเวลาหายเสียใจ ยูนี้ก็มีดังยูงนี้ก็มีดังโอเคจากนั้นไฮไลท์นะคะเราจะอร์แรปแอรแปพายใช้ไอ้เจ้าตัวสติกอันเนี้ยที่เราเขียนหัวตาไปเมื่อกี้เอามาทำเป็นไฮไลท์ด้วยวิธีการกง่ายๆคือมันละเอียดมันก็เลยสามารถ,ถาโอ๊ยชนคล้องสันขอดโทษทำเป็นไฮไลท์ได้ดี๋ยการเคทุงไปตรงนี้ด้วย ด้วยออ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 เสร็จปุ๊บเอานิ้วเนี่ยแหละคะ่ะนิวเวกเกอร์อไม่พอใจก็เพิ่มไปเนา้สวยเป็นไฮไลท์ได้เหมือนกัน โอเคลิปนะคะเดี๋ยวต้าจะใช้ Golden Rose Dream Lip Lip Liner อันนี้นะคะเบอร์หาเบอร์อ๋อเบอร์ห้าศูนย์หนึ่งนะคะจะออกสีกระปิกๆนี่หนึ่งเขียนขอบปากไปก่อนเลย จากนั้นนะคะใช้ก็ได้โรสแมคลิปสิคไคอนเบอร์สิบสีก็จะใกล้ๆกล้ใกลเคียนกันไม่หนีกันมากทีนี้ถ้าใครจะพอใจจะหยุดที่ความแมทแค่นี้ก็ได้ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าดีต้องการความบึ้ม บบบบุุุ้้มมมนะของปราก็กจะใช้ Goldenrod Color Sensation ซึ่งคนถามว่าเฮ้ยอันนี้เบอร์เบอร์บอกเบอร์กันเบอร์หนส่วนเจซึ่งถ้ามีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ลิปที่เป็นคร e? ีมมี่วิตามินอีไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่เหมือนกันการทาลิปเราทับลิปกอสกับการทาลิปครีมมี่มันคนละเรื่องนะคนละแบบ คือม so so ันได้มันอะไรทั้นัหัวแปลงดีมากเราชอบมากก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูแบบอง์รวมปล่อยผมกันดีกว่าก็อย่างนี้นะคะจะทำผมทรงไหนก็ได้แล้วแต่ถือว่าเป็นลุคแบบว่าจะเรียกว่า simple เมันก็ไม่ใช่มันก็มีกิมมิคในช่วงการเล่นเรื่องของสีตาอะไรย่เงี้ยแต่ว่า ข้อดีคือว่ามันเป็นสีชมพูเขียวฟ้าอะไรประมาณนี้แบบที่ไม่ได้ฉูดฉาดมากเรียกว่ามีความเหลื่อมๆล้ำๆอะไรเงี้ยแบบเออแบบเอาซอฟต์ๆพอไม่ไม่ไม่ได้แบบโอ้ยเขียวตายเขียวเขียวไม่ไหวแล้วชมพูมากอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถมีความกลม่อมๆออได้อยู่แล้วก็สีแก้มแบบพีชพี ไม่ใช่พีคสีแก้มแบบส้มบ่มๆหน่อยนะคะแล้วก็สีปากนุดน,ดนๆนะอย่างที่บอกว่าใครจะทาลิปกลอสก็ได้ไม่ทาลิปกอสก็ได้แต่ว่าเราอยากทาพอปากเรายังต้องเบิร์นได้มากกว่านี้นะคะก็ลองไปแต่งกันดูค่ะเป็นลุคง่ายๆที่หลายๆคนน่าจะแฮปปี้อาจจะเปลี่ยนว่าเล่นกิมมิคแค่ช่วงบวนเป็นสีเนื้อๆก็ได้แล้วก็ ช่วงตาล่างเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องฟ้าชมพูมเหมือนเราทุกระเบียบนิ้วทุกกระบวนการแต่ว่าคิดว่าใครแต่งไปปาร์ตี้หรือเป็นแบบเฮ้ยสังสรรค์กับเพื่อนอันเนี้ยรอดได้ชัวร์สบายมากนะคะก็ขอ,ขอขอบคุณคุณนันโรสมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณจักหัวใจขอบคุณขอบคุณขคุณมากนะคะที่ส่งกระสุังมาให้ลองเล่นแล้วก็ลองครีเอทลุคให้ดูกันนะคะ แล้วก็มีคําถามอะไรก็ถามกันได้ด้านล่างได้เลยที่กล่องคอมเมนต์ของ Facebook นะคะหรือจะเข้าไปที่แฟนเพจก็ได้นะคะ w บ w f a c e b o o k c o m นะคะ so a s h barokta page นะคะหรือ search barokta ในช่อง search ก็ได้นะคะหรือจะเข้าไปดูที่บล็อกเลยก็ได้นะจ๊ะอย่าลืมถ้าจะดูสวสีลังที่เราให้ดูตัวตน้นก็เข้าไปดูกันได้ในบล็อกนะฮะ วันนี้ไปแล้วรอบที่สามแล้วสวัสดีค่ะเป็นสิวอ่ะสิวไมดใหญ่มากเลยปิดไว้ก่อน